สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็มีเรื่องที่จะมาฟ้องเพื่อนๆหรือว่ามาบอกข่าวเพื่อนๆค่ะ คือเมื่อวาน ถึงยายเพ็ญเป็นแม่ขาวอยู่แต่ยายเพ็ญก็ยังทำหน้าที่โลกภายนอกค่ะเพราะว่าที่เพื่อนๆรู้ที่เคยติดตามยายเพ็ญหรือว่าติดตามยายเพ็ญอยู่ ก็รู้ว่ายายเพ็ญน่ะมีลูกสาวพิการที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เมื่อวานนี้ยายเพ็ญได้ไปประชุมมา ก็ประชุมกันหลายคนค่ะ ที่สถานที่ที่เขาอยู่ ประชุมกับหัวหน้าแล้วก็ พนักงาน ที่ดูแลเขา ยายเพ็ญก็สงสารเขามากเลยค่ะ คือเขาเจ็บเขาปวด มองเห็นสายตา ตอนที่แม่ไป ก็เห็นว่าเขาดีใจค่ะแต่ว่า เขาก็พยายาม แสดงอาการ เขาก็แสดงอาการว่าดีใจ แต่เขาเจ็บเขาปวด ยายเพ็ญก็ไม่รู้จะทำยังไง ตอนที่เขา4 ปีเขาก็ เจาะกระเพาะ จนทุกวันนี้ เขาเจาะเพื่อที่จะใส่สายยางฉีดอาหารเข้าไป แล้วพอต่อมาเขาก็เจาะอีกรูหนึ่ง เจาะด้านซ้ายของกระเพาะเล็ก คือไม่ใช่กระเพาะเล็กลำไส้เล็กนะคะ เขาเจาะเพื่อที่จะ สวน ทั้งเอาน้ำเอายาเข้าไปทางสายนั้น เพื่อที่จะบังคับให้เขาถ่ายออกเพราะว่าท้องเขาไม่ถ่าย ตอนแรกก็สวนทางตูด ขอโทษทีนะคะพูดว่าสวนทางก้น สวนแล้ว ก้นมันด้าน มันบังคับ เท่าไหร่มันก็ไม่ออกที่ลูกก็เจ็บ หนสุดท้ายก็ถึงได้มาเจาะท้องด้านล่างนี่เลยค่ะ รูหนึ่งใส่อาหาร อีกรูหนึ่งบังคับออก แล้วที่ประชุมกันเมื่อวานนี้ก็จะเจาะอีกรูหนึ่ง คือบังคับออก ที่จะสวนทางท้องแล้วก็สวนทางก้นด้วย มันทำงานไม่เต็มที่ ทีนี้เขาก็คุยกันเมื่อวานบอกว่าจะเจาะอีกเจาะหนึ่ง คือเจาะเพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่ากระเพาะ อุจจาระให้มันอยู่ข้างนอก ใส่ถุงอีกถุงหนึ่งเพื่อจะให้อยู่ข้างนอก เขาจะได้ไม่ลำบากมากเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าเขาผ่าตัดไม่รู้เขาจะรอดหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ เพราะอาการเขาล่อแร่มากเลย เขาไม่อยากจะนั่งเก้าอี้เลยแหละ เอามาให้เขานั่ง เขาไม่อยากนั่ง ไม่ใช่ไม่อยากนั่ง เขานั่งไม่ได้ นั่งทีไรเขาก็งอแง เขาร้อง คือเขาเจ็บเขาปวด ภาษาเขาก็มีแค่นี้แหละค่ะ ร้องไห้ให้รู้ เขาพูดไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องไปประชุมอีกค่ะว่า ต้องคุยกับหมออีก จะตกลงกันวันไหน แล้วไปเจาะยังไง วันนี้ยายเพ็ญก็ มาอยู่วัดแล้วประชุมเสร็จก็กลับมาวัดเลย และวันนี้ได้ถวายสังฆทานให้ลูกสาว ตื่นเช้าขึ้นมาออกจากหน้าประตู เรือนเช ก็มอง ขึ้นฟ้าทันทีเลยค่ะ มองหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพรท่าน ให้ช่วยลูกสาว และ วันนี้เป็นการทำบุญให้ลูกสาวโดยตรง ถวายให้ลูกสาวคนเดียวหมดเลยค่ะ และถวายสังฆทานให้เขาแล้ว โทรไปหาเขาเมื่อตอนเที่ยงเขานอนอยู่ พนักงานเลยบอกให้ตื่นก่อน เดี๋ยวจะโทรมาใหม่ ยายเพ็ญก็จะโทรไปหาเขาอีกค่ะ จะไปบอกบุญว่า แม่ทำสังฆทานให้แล้วนะ ให้หนูจงรับ ให้เทพเทวดา เจ้ากรรมนายเวรของเขาจงรับ เทพเทวดาผู้ดูแลรักษาร่างกายสังขาร แล้วก็ให้กายสังขารเจ้าของกายสังขารให้เขาได้รับ วันนี้ยายเพ็ญก็ ปวดหัวมาก ก็อาจจะเครียดนิดหน่อย แต่ฟังดูมันก็แปลกเหมือนกัน ก็ยายเพ็ญก็ยังอยู่ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ตัดทางโลกไม่ได้ เพราะยังมีชีวิตอยู่ทางโลกค่ะ คือเป็นแม่ ก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอให้เพื่อนๆ ส่งใจส่ง บุญส่งพร มายังลูกสาวยายเพ็ญด้วยนะคะ ถ้าเขาพูดได้เขาคงจะบอกว่าเขาเจ็บปวดตรงไหน ทีนี้เขาพูดไม่ได้ ทุกคนก็สันนิษฐาน ทั้งหมอทั้งดูแล คนดูแลเขา เขาให้แต่ยาแรงๆ เพราะเขาไม่รู้ว่าลูกสาวยายเพ็ญเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน เมื่อกี้ยายเพ็ญได้มาพักผ่อนนิดหนึ่ง ก็ฝันเห็นลูกสาวค่ะ ฝันเห็น ลูกสาวเพราะจิตอยู่กับลูก ร้องไห้ในความฝันสงสารลูกมาก พูดกับลูกสาวก็ไม่มีเสียงร้องไห้ก็ไม่มีเสียง เสียงมันแหบ ร้องไห้จนตื่นพอตื่นแล้วเสียงมันออกถึงได้รู้ว่าตัวเอง ร้องไห้ในความฝัน วันนี้ก็จะไปสวดมนต์ พระคาถามหาจักรพรรดิให้ลูก ก่อนจะสวดมนต์จะโทรไปบอกลูกก่อนค่ะลูกจะได้รู้ ถ้าลูกนอนหลับก็จะฝากพนักงานเอาไว้ ว่าให้บอกลูกด้วย ว่าแม่รักแม่คิดถึง แม่ส่งบุญไปให้แม่สวดมนต์ไปให้ ขอพรจากเพื่อนๆ ให้ลูกสาวหายวันหายคืนด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็มีเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ก็มีอีกที่หนึ่งที่ยายเพ็ญได้ปลดปล่อย นิดหนึ่งก็ยังดี ก็รู้อยู่ค่ะว่ามันเป็นกรรมเป็นเวร แต่ก็อดสงสารลูกไม่ได้ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่สนับสนุน ติดตามดูแล และ ติดตามให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ